ขอบคุณนะคะ เจ้าของช่องนี้นะคะ สำหรับงานคู่ถ้าเป็นซีรีส์ก็ครบรสแหละครับ โหดมันฮาซึ้ง happy ending แล้วเจอกันใหม่ มีโอกาสได้ไปถ่ายจะพยายามให้ครบ ทุกอารมณ์นะคะทุกคนดู รูปนะคะน่ารักมากนะคะ นุกปาย เอาทีละภาพทุกคน เอาทีละภาพนะคะอันนี้ ภาพน้องนุกสุดหล่อ น้องปาย สุดสวยนะคะนี่ภาพนี้ยิ่งน่ารัก นี่ นะคะ น้องปายใส่เสื้อสีขาวกับกางเกงยีนน่ารักมากอันนี้คืออ้อมกอด อ้อมกอดของนุกและปายนะคะ กอดอย่างเต็มใจกอด นะปายก็อบกอดจนสุดกำละสุดแขน นุกก็อบกอดจนสุดแขนนะคะทุกคน นี่นะคะ พักหลังมาก็คือ ความชัดเจนของเด็กๆก็มีเพิ่มขึ้นเยอะเธอเรามีเรื่องเล่า ให้เธอฟัง คือว่านี่นะ นี่ เห็นไหม หอมไหมล่ะ หอมชื่นใจไหมล่ะนี่ เห็นไหมทุกคนฟินไหมฟินไหม นี่ฟินไหมคะ คนกระซิบก็กระซิบคนฟังก็ฟังดีดี นี่นะคะทุกคน นุกปายเป็นแฟนกันนะคะ เพราะว่าความชัดเจนเนี่ย มันมีมาตลอดแหละไม่พูดให้ดังแต่ทำให้ดู วันนี้รายการออกรายการก็กอดอีกแล้วนะคะคอนคู่ก็กอดนะคะกอดให้กำลังใจกันตลอดตลอดน้องปายน่ารักมาก น้องปายนี่คือเหมือนคนที่อาบน้ำวันละ100 รอบนะ เหมือนคนที่อาบน้ำวันละ100 รอบ ไหนล่ะ7 ชั่วโมงน้องปาย น้องปายพูดอะไร มีไหมหรือเป็นเพลง อ่ะไม่ได้ รายการเนี่ยดูยิ้มให้กัน
เวลาเดี๋ยวฟัง
แต่แม่ไม่ได้ดูนะ อันนี้น่าจะคลิปเก่านะทุกคน วันแรกที่เจอหลาน For you หรือเปล่า น่ารักมาก เดี๋ยวไปเลื่อนไป
เราคือเบื้องหลัง เราคือคน support ศิลปิน แล้ววันหนึ่งตัวเองจะต้องขึ้นมาเป็นศิลปินเองเป็นไงวะ
ก็พอขึ้นไปอยู่ on stage ข้างหน้าเวทีอะนอกจากจะตื่นเต้นกับคนที่มาเจอเราเยอะแยะมากมายแล้ว ในกระแสโซเชียลมันก็เข้ามาเหมือนกันว่าไอ้ศิลปินยังไงร้องเพลงไม่เพราะร้องเพลงเพี้ยนแบบ
อืม
เอาไปเชียงใหม่เป็นเขา
เป็นจังใดละ
ฉันเดียวกับคำว่ารัก
Don't you
ไม่ได้ขอให้รัก
เคยญาติที่มาส่งนะคะวันนี้ เดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบาย แม่ เคยญาติที่มาส่งนะคะวันนี้
<laughs> น่ารักมากน้องปาย
เดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบาย แม่ เคยญาติที่มาส่ง
อืม
ไปไม่ต้องห่วงหรอกแล้วก็ทุกคนไม่ต้องห่วงครับในช่วงชีวิตไป ในช่วง
มันไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ทุกคน
เมาเพื่อเอาความรักออกจากหัวใจ อยู่ร่วมทุกข์
ไปเบิ้งไปเบิ้งเพื่อนเรา ไปเบิ้งเพื่อนเรา
เบิร์อยู่ แม่บอกว่า เราทาสีไหนดีข่อยลืมมาข่อยเลือกสีไปแล้วเอาสีเทาเลยแม่เขาว่า
ไปเลือกเบื้องก่อน
เฮ้ย
ไปเลือกเบื้องก่อน
อ่า ปายบอกว่าให้ไปเลือกกระเบื้องก่อน
ครับโอ้โหมาคู่เลย
เขาสองคนคุยกันทุกเรื่องไม่เกินจริง ปายรู้แม้กระทั่งนุกยังไม่ได้ไปเลือกกระเบื้อง
แม่บอกว่า เราทาสีไหนดีข่อยลืมมาข่อยเลือกสีไปแล้วเอาสีเทาเลยแม่เขาว่า
น้องปายบอกให้ไปเลือกกระเบื้องก่อน
เฮ้ย
เออ
มาลุกมา โอ้ยหาเอ้ยลุกขึ้นมา
ให้รู้
โอ๊ย
ไม่จะถ่ายรูปกูดิ
ใช่ไหม หาเอ้ย มา
ฉันเดียวกับคำว่ารัก
<laughs>
ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลย หากผู้หญิงอะไร ผู้หญิงอะไร ผู้หญิงอะไร
ชี้ไปที่น้องปาย
ปากร้ายมันนางเสือดาว
เราเงืดสักขัด
พ่อ
ผมอุตส่าห์ขยับขาไม่ออกมาไกลๆแล้วดีดกีตาร์อยู่ในโลก introvert ของผมแล้ว
อืม
พ่อขยับไปแล้ว รู้ว่าเพลงนี้มันคือยังไงใช่ไหมถอยเลย
ก็คือเดี๋ยวคนจะโฟกัส
เข้าใจอยู่เป็นผู้หญิงเข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่เป็นผู้หญิงเข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่เป็นผู้หญิงเข้าใจอยู่
<laughs>
เดี๋ยวนี้นะ
ผู้หญิงอะไร ผู้หญิงอะไร
บทเพลงไอ้บ่ได้คิดจูตะละลาอยากให้น้อง
ยิ้มจางๆอ่ะ พอทำให้เธอใจบางต้องกินกาแฟยังไงถึงจะอร่อย
เดี๋ยวนะ
ยิ้มจางๆอ่ะ พอทำให้เธอใจบางได้บ้างไหมครับ ต้องกินกาแฟยังไงถึงจะอร่อย ต้องกินกับหวานมาก กินกับหวานน้อย หรือกินกับหวานใจ
อยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจฉันมี
ต้องกินกาแฟยังไงถึงจะอร่อย ต้องกินกับหวานมาก กินกับหวานน้อย
ตอนแรกคุณบอสจะทำเมนูเดียวค่ะ ถามผู้ช่วยก่อน ไงบ้างคะ
โอเคนะครับตอนนี้เราไม่ออก
โอ้
คือนิดๆหน่อย
แค่ชุดก็กินขาดแล้วนะคะ
ใช่
นี่ครับชุดนี้นานแล้วนะไม่ได้ใส่ดูเขาใส่ไป ใช่ไหม
งาน meeting ตอนทำอาหารญี่ปุ่น
เออตักไทยไปไงไม่ได้เออตักไทยไปไงไม่ได้เออตักไทยไปไง
ใช่
ที่มาร้องเพลงอันนั้น
อันนี้ทำไมคุณเอาอาหารหมามาให้ครับความจริงว่าจะเอามากินเองครับเพราะว่ามันก่อนก็ใช้พวกเรากินเพราะว่าวันนี้เขาเป็นเพื่อนกันแล้ว
แค่ปล่อยให้ฉัน ถ้าไม่มีเธอก็ไม่ มันมาฝันมันรู้นะฝัน อยากจะบอกว่า แค่ปล่อยให้ฉัน
มีแต่เพลงนะคน ถ้าเพลงนี่กลัวกลัวโดนลิขสิทธิ์
แต่สีเขียวสวยค่ะ สีที่คุณเลือก
เอออะ
เขียวเข้ม
จะเอา8
สวยได้
นาที
เขียวทอง
8 ถึง 9 นาทีนะทุกคน
สีดำกับเขาก็สีทองสีเขียวกับเขาสีทอง
เข้าไปเลยนะสีเขียวสีทอง
ทอง
เข้าไปเลยนะสีเขียวสีทอง
ทอง
เข้าไปเลยนะสีเขียวสีทอง
เช็ดไป
แต่สีเขียวสวยค่ะ สีที่คุณดนเลือก
เขียว
เขียวเข้ม
เขียวเข้มเลย สวยได้เขาก็สีทอง
เขียวทอง
มันอยู่ที่คนมากกว่าบางคนก็มักเข้ม สีดำกับเขาก็สีทองสีเขียวกับเขาก็สีทอง
เข้าไปเลยนะสีเขียวสีทอง
ทอง
เข้าไปเลยนะสีเขียวสีทอง
ทอง
เข้าไปเลยนะสีเขียวสีทอง
เช็ดไป
แต่สีเขียวสวยค่ะ สีที่คุณดนเลือก
เขียว
เขียวเข้ม
เขียวเข้มเลย สวยได้เขาก็สีทอง
เขียวทอง
มันอยู่ที่คนมากกว่าบางคนก็มักเข้ม สีดำกับเขาก็สีทองสีเขียวกับเขาก็สีทอง
เข้าไปเลยนะสีเขียวสีทอง
ทอง
เข้าไปเลยนะสีเขียวสีทอง
ทอง
เข้าไปเลยนะสีเขียว